สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์บุตรกุล และดร.เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการกับดร.เอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุลซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
เขาจะได้มีความตระหนักรู้ว่าคนพิการคนตาบอดก็สามารถใช้ชีวิตได้ก็คือมีกิจกรรมเหมือนกับคนทั่วๆไปเนาะแล้วก็การสร้างสภาพแวดล้อมก็คิดว่าเวลาเขาตระหนักแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะมีการสร้างสภาพแวดล้อมที่มันเอื้อการส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจก็ดีนะคะหรือว่าทางด้านความตื่นตัวคึกคักการท่องเที่ยวด้วยการเดินทางเนี่ยเขาต้องซื้อไฟล์การจองโรงแรมเห็นได้ชัดเลยนะคะก็เห็นประโยชน์หลายๆด้านด้วยกันนะคะที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปด้วยนะคะก็มองว่ามันเป็นการประชุมเล็กๆหวังว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นและโยงต่อๆไปให้กิจกรรมเหล่านี้มันมีเรื่อยๆอาจจะเป็นสเกลนี้หรือเป็นในระดับประเทศแต่ว่าในระดับชุมชนก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะ
ครับ ครับ ผม
คุณผู้ฟังครับเมื่อวานเราได้พูดคุยกับดร.นันทนุช สุวรรณวุฒิหรือว่าน้องเปิ้ลกันไปแล้วนะครับถึงเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาของน้องเปิ้ลที่เกิดมาพร้อมกับคำว่าโรคต้อกระจกนะครับจนสุดท้ายเมื่อโตขึ้นนะครับสายตานั้นกลับค่อยๆมืดและดับลงแต่นั่นกลับกลายเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตต้องก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความหวังนะครับจนทุกวันนี้กลายเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตทางด้านการศึกษานะครับแล้วก็ด้านการดำเนินชีวิตและวันนี้เราก็ยังอยู่กับน้องเปิ้ลอีกวันหนึ่งนะครับเราก็จะมาฟังเรื่องราวกันต่อนะครับว่าจากประสบการณ์ที่มีโอกาสได้เดินทางไปศึกษาต่อในหลายๆประเทศน้องเปิ้ลเองนะครับสังเกตเห็นอะไรในสังคมที่มีต่อคนพิการบ้างรวมทั้งการจัดการประชุมสมัชชาสหภาพคนตาบอดโลกภาคพื้นเอเชียและแปซิฟิกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับงานนี้คนตาบอดและประเทศไทยจะได้รับอะไรเดี๋ยวเราไปหาคำตอบและติดตามรับฟังพร้อมๆกันในรายการนะครับ
ตอนนี้เปิ้ลพาพวกเราเที่ยวทั่วโลกแล้วครับตั้งแต่ญี่ปุ่นมายุโรปตอนนี้เรากำลังมาแถวอเมริกากัน
ย้ายอีกแล้ว ใช่ ตอนแรกก็จะแบบเกาะกลุ่มกันก่อน อย่างที่บอกไปญี่ปุ่นก็จะเป็นคนพิการหมดเลย แล้วก็มี coordinator ที่ดูแลค่อนข้างจะดี แต่พอเลื่อนไปอยู่ยุโรปก็จะเป็นอีก cohort เป็นอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันประมาณนี้ประมาณ26-27 คนจากทั่วโลกเลยเหมือนกันแต่ละปี ก็ยังเกาะกลุ่มแต่เป็นเราคนเดียวที่เป็นคนพิการ แล้วพอไปอเมริกาปุ๊บเนี่ยคราวนี้ฉายเดี่ยวละ ไปคนเดียวไม่มีเพื่อนเป็นกลุ่มๆละ แต่ยิ่งไปยิ่งไกลขึ้นเนาะ แต่ก็รู้สึกสนุก แล้วก็มันเป็นสถานที่ใหม่ๆ ยิ่งเราได้ไปอยู่ที่ใหม่ๆ โอเคว่าแน่นอนวัฒนธรรมชีวิตความเป็นอยู่ผู้คนก็จะไม่เหมือนกัน อันเนี้ยก็รู้สึกว่าโชคดีที่ได้ไปประเทศต่างๆเหล่านี้แล้วก็ได้เรียนรู้ไม่เฉพาะเรื่องของวิชาการที่มันเป็นหลักอยู่แล้วที่เราต้องไปเนาะ แต่ว่ายิ่งเราเดินทางมากขึ้นน่ะ เราก็จะได้เก็บเกี่ยวจากประสบการณ์การพบปะผู้คนการใช้ชีวิตอยู่ ซึ่งแต่ละที่มันก็จะไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกสนุกค่ะ
ครับ
แล้วมุมมองเขาเกี่ยวกับคนพิการล่ะครับมองเรื่องของคนพิการอย่างไรบ้างเขามองต่างกันไหมครับ
คิดว่าต่างนะคะ ยิ่งเห็นชัดระหว่างโลกตะวันตกกับโลกตะวันออก ง่ายๆอย่างทางญี่ปุ่นเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเมืองไทยที่เขาค่อนข้างจะแบบเห็นแล้วปุ๊บวิ่งเข้ามาหามาช่วยอะไรเงี้ย แต่ถ้าทางอังกฤษกับอเมริกานี่ก็จะคล้ายๆกัน หรือว่าแม้กระทั่งเนเธอร์แลนด์ที่คนพิการด้วยกันที่อยู่ที่นั่นน่ะเขาค่อนข้างมีการดำรงชีวิตอิสระสูงมากค่ะ
อืม
แล้วก็เวลาคนเขาเห็นเราเนี่ยเขาจะไม่ปรีเข้ามา เขาก็จะแบบกลัวๆกล้าๆที่จะเข้ามา แต่บางคนก็มาถามก่อนว่าตกลงอยู่จะขึ้นรถสายไหน อยู่จะข้ามถนนไหม แต่ว่าการที่เขาจะเข้ามาทักเราในตอนแรกเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกัน หรือว่าการที่เขาจะ offer ความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะต่างกันไปค่ะ
ครับพูดถึงสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการบ้างครับในต่างประเทศเท่าที่เราสังเกตได้หรือว่าเราสัมผัสมาเป็นยังไงบ้างครับ
ด้วยการที่เราไปประเทศที่ค่อนข้างจะเป็นประเทศพัฒนาแล้วอย่างนี้ดีกว่าเกือบจะทั้งหมดเลย
อืม
อย่างเมื่อกี้ได้ยกตัวอย่างการเดินทางเนี่ยค่ะ ก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายเนาะยิ่งอยู่ในเมืองโตเกียวอยู่ลอนดอนหรือว่าบางทีไปอยู่อินเดียนาจริงแต่บางทีแบบไปประชุมที่เมืองใหญ่ๆแคลิฟอร์เนียอะไรเงี้ยก็จะมีให้บริการพวกนี้อย่างรถโดยสารอย่างอเมริกาเขาก็จะมีเรื่องของ paratransit สำหรับคนพิการถ้ากับแท็กซี่หรือว่ารถให้บริการเฉพาะคนพิการว่าเราอยากไปทำธุระช่วงไหนก็จองเขาก่อนได้เลยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีให้บริการไปแต่ว่าถ้าเทียบกับบ้านเราซึ่งโอเคว่าถ้าอยู่ในเมืองหลวงมันก็เริ่มมีแล้วแต่บางทีการใช้ประโยชน์ของบ้านเรามันอาจจะน้อยไปนิดนึงด้วยการที่มันอาจจะไปวางผิดที่หรือเปล่าอย่างเช่นเรื่องของการวางบนฟุตบาทเนี่ยค่ะฟุตบาทบ้านเรามันก็ไม่ได้แบบเหมือนบ้านเขาที่มันจะกว้างมีระดับให้เป็นมาตรฐานบางทีแบบแคบมากไม่ถึงเมตรนึงแต่ก็เอา
ครับ
Braille box ไปวางซึ่งมันมีแหละแต่มันยังใช้ไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้คือสิ่งที่อยากจะชี้ให้เห็นว่าอาจจะผิดที่ไปนิดนึงอะค่ะว่าบางทีอาจจะเรื่องความรู้หรือเรื่องอะไรอะยังใช้ประโยชน์กับสิ่งเหล่านั้นได้ยังไม่เต็มที่หรือว่าอย่างในตึกในอาคารอย่างเงี้ยโอเคคุณใส่
อืม
Braille box ไว้แต่บางทีใส่เต็มไปหมดเลยเดินแล้วก็งงอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นอีกแบบนึงค่ะ
ครับ
ฟังดูแล้วชีวิตเปิ้ลเนี่ยเป็น หญิงสาวที่อยู่คู่กับการเดินทางนะซึ่งจริงๆการเดินทางกับคนพิการเนี่ยบางทีอาจจะมีข้อจำกัดมากแต่เราได้มีโอกาสเดินทางมากมายเอาจริงๆแล้วเราสนุกกับการเดินทางหรือเราเป็นคนชอบการเดินทางไหมครับ
ถ้าถามจริงๆชอบนะคะแบบว่าถ้าเกิดอ่านหนังสืออย่างเงี้ยคนก็จะถามว่าชอบอ่านหนังสือหมวดไหนบอกเลยว่าชอบหนังสือท่องเที่ยวเพราะว่าหนึ่งคือเราเหมือนกับว่าเราได้ไปเที่ยวกับเขาด้วยนะแล้วความเป็นหนังสือมันจะมีการบรรยายเยอะอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราเห็นภาพตามไปด้วยอันเนี้ยก็คือรู้สึกสนุกเนาะอย่างที่บอกว่ามันเปิดโลกเปิดประสบการณ์แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันหรือว่าบางทีที่เดียวกันแต่ไปในช่วงเวลาที่ต่างกันกับคนที่ต่างกันก็ไม่เหมือนกันอีกอย่างเงี้ยค่ะมันได้เรียนรู้โดยการที่แบบเจอผู้คนเจอสภาพแวดล้อมเจอ
อืม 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 อืม
เยอะแยะมากมายเลยค่ะก็จะรู้สึกสนุกค่ะแต่บางทีก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันบางทีแบบไปประชุมวันเดียวแต่เดินทางโอ้ไปวันหนึ่งอ่ะกลับอีกวันหนึ่งแต่มันก็จะเหนื่อยๆหน่อยค่ะ
อืม อืม อืมครับไหนๆเราก็คุยเรื่องการศึกษามาบ้างเนาะเราขอแตะเรื่องการศึกษาสักหน่อยคือแอบอยากรู้ว่าการเรียนหรือการศึกษาในอเมริกาและแต่ละทวีปแต่ละประเทศที่เปิ้ลได้มีโอกาสไปเรื่องของการเรียนรวมเรื่องของการเรียนของคนพิการหรือการศึกษาการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการแตกต่างกันไหมแล้วพอใจประเทศไหนหรือว่ามีทั้งข้อดีข้อเสียอย่างไรอะครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนเพราะบางทีไปแต่ว่าไม่ได้ไปเรียนเฉพาะเรื่องนั้นๆอย่างสมมติว่าโอเคว่าไปยุโรปเนี่ยไปเรียนเรื่องการศึกษาโดยตรงแต่ไปญี่ปุ่นกับอเมริกาไม่ได้ไปเรียนเรื่องการศึกษาเขาแต่ประสบการณ์ที่จะบอกตอนนี้คือสิ่งที่ได้มากับตัวเองตัวอย่างเช่นของญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะการศึกษาที่ได้ไปคุยกับคนญี่ปุ่นคนพิการคนอื่นๆในประเทศนั้นเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะยังเป็นระบบเฉพาะอยู่คือเป็นโรงเรียนเฉพาะความพิการแต่ในขณะเดียวกันน่ะอย่างในอเมริกาหรือในประเทศอังกฤษเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะสนับสนุนเรื่องการเรียนรวมให้เด็กพยายามที่จะยุบไอ้โรงเรียนเหล่านี้นี่แหละซึ่งถ้าว่ากันด้วยเรื่องอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการหรือ CRPD โอเคว่าเขาโปรโมทเขาอยากจะให้รัฐภาคีสนับสนุนเรื่องของการเรียนรวมก็จริงแต่ว่าเนี่ยอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะคือก็ยังไม่มีความพร้อมขนาดนั้นยกตัวอย่างง่ายๆถ้าส่งเด็กไปอยู่ในโรงเรียนทั่วไปแต่เป็นเด็กหูหนวกแต่ล่ามไม่ไปกับเขาด้วยโอกาสยากที่น้องจะเรียนได้ทันเพื่อนๆอย่างนี้ค่ะแต่ในขณะเดียวกันคือ inclusion เนี่ยมันก็ต้องมีระบบสนับสนุนการเรียนการสอนที่ค่อนข้างจะพร้อมด้วยนะคะในขณะที่อย่างญี่ปุ่นในโรงเรียนเฉพาะความพิการเนี่ยแน่นอนตรงนี้เขามีพร้อมอยู่แล้วการกระจายทรัพยากรจะไปลงที่เดียวมันก็จะทำให้ตรงนั้นเนี่ยไปได้แล้วคนญี่ปุ่นบางคนก็จะมองว่ามันไม่มีสังคมนะถ้าอยู่เรียนเฉพาะเนี่ยแต่เท่าที่สัมผัสด้วยตัวเองคือคนญี่ปุ่นก็ไม่ได้ปิดขนาดนั้นเขาก็ยังสามารถเข้ากับทุกคนได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าย้ายมาในประเทศอังกฤษอเมริกาที่เขาเรียนในโรงเรียนทั่วๆไปถามเขาว่าเขา happy ไหมโอเคเขา happy เขาได้อยู่กับครอบครัวนะที่บอกว่าคืนเด็กสู่ชุมชนให้เรียนในโรงเรียนใกล้บ้านแล้วก็การรับการสนับสนุนอเมริกาแต่ละรัฐก็จะไม่เหมือนกันแต่ก็ด้วยความพร้อมของเด็กด้วยแล้วก็อย่างองค์กรที่เป็นองค์กรเฉพาะความพิการก็ให้การสนับสนุนค่อนข้างดีด้วยก็ทำให้การเรียนของเด็กประสบความสำเร็จเป็นไปได้คือสื่อต่างๆก็พร้อมครู ก็พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหมายความว่าครูทั้งที่เป็นครูในโรงเรียนนั้นๆอยู่แล้วมีความเข้าใจแล้วก็ครูที่ส่งไปช่วยคือครู resource หรือว่าครู itinerant teacher เนี่ยแหละที่ส่งเข้าไปช่วยคนที่สอนทักษะพิเศษเนี่ย O&M เนี่ยคนที่ช่วยเรื่องของการเดินทางสร้างความคุ้นเคยเดินไม่เท้าอย่างเงี้ยเขาก็มีพร้อมตรงนั้นอย่างเงี้ยแต่ถามกลับมาว่าถ้าอย่างประเทศบ้านเราเองหรือประเทศที่แบบกำลังพัฒนาเราต้องการที่จะโปรโมท inclusion ตรงเนี้ยไม่ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้เกิดขึ้นแต่ว่าต้องมาดูว่าทรัพยากรเหล่านี้เรามีบริการให้เพียงพอเราหรือยังเราพร้อมหรือยังเราเตรียมโรงเรียนเรียนร่วมของเราพร้อมหรือยังคือมองว่ามันเป็นประเด็นสำคัญเนาะแล้วก็นอกจากตัวของสถานศึกษาเองแล้วครูเองแล้วเพื่อนๆก็ดีเนื่องจากวัยเรียนค่อนข้างจะสนิทกับเพื่อนๆเด็กๆของเราพร้อมหรือยังอย่างทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้ความคุ้นเคยกับเด็กเขาให้ความรู้เด็กด้านความพิการคืออะไรเพราะฉะนั้นเด็กญี่ปุ่นหรือเด็กอังกฤษเด็กอเมริกาก็ดีเนี่ยเขาจะไม่ได้มองคนพิการว่าแปลกเป็นมนุษย์มหัศจรรย์เหมือนบ้านเราหรือประเทศแถบเนี้ยก็คือจะมองว่าเป็นเพื่อนกันแต่อาจจะต้องมีการดูแลกันนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็น superwoman อะไรเงี้ยเนาะที่บางทีประเทศเราก็ยังคงมีความคิดเหล่านั้นอยู่จนกระทั่งบางทีแบบบ้านเราน้องๆที่อยู่ในโรงเรียนก็เคยมีเหมือนกันที่ได้ยินว่าน้องๆก็ต้องไปจับกลุ่มอยู่กันเองเนี่ยคนพิการอยู่กันเองเพื่อนๆทั่วไปก็ไม่กล้าเข้ามาคุยอันเนี้ยที่อยากจะให้มองถึงตรงเนี้ยว่าการเรียนของคนพิการหรือ disability study อ่ะบางทีอาจจะไม่ต้องจริงจังแต่ว่ามันแทรกอยู่ในหลักสูตรแทรกอยู่ในบทเรียนแทรกอยู่ในกิจกรรมของเด็กๆแล้วหรือยังเพราะฉะนั้นการเรียนรวมเนี่ยอย่างที่บอกมันไม่ใช่เรื่องยากแต่มันก็ไม่ง่ายมันจะต้องมองทั้งองค์รวมไม่ใช่แบบมองแค่โรงเรียนพร้อมหลักสูตรพร้อมหนังสือพร้อมสื่อพร้อมครูเพื่อนๆในโรงเรียนนี่แหละผู้ปกครองชุมชนพร้อมแล้วหรือยังถ้าสมมุติว่าเรามองรอบด้านแล้วเราพัฒนาไปรอบด้านมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยไปพร้อมๆกันเนาะแล้วมันจะทำให้เกิดเป็นจริงได้อะเด็กๆก็ happy ชุมชนก็ happy คุณครู happy โรงเรียน happy รัฐบาลเนี่ยก็
อืม
happy ด้วยเพราะฉะนั้นถึงเวลาหรือยังที่จะต้องหันมาดูทางด้านนี้อย่างจริงจัง
ครับน้องเปิ้ลครับหลังจากที่สำเร็จการศึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งระดับปริญญาโทและปริญญาเอกกลับมาที่ประเทศไทยบ้างครับจุดเริ่มต้นของการเริ่มทำงานครั้งแรกตอนนั้นเริ่มจากตรงไหนครับ
ที่บอกไปนะมันจะสลับระหว่างเรียนกับทำงานในช่วงต้นๆก็จะเป็นสั้นๆนะคะที่บอกว่าไปทำงานช่วยครูที่ศูนย์การศึกษาพิเศษก็ดีหรือว่าทำงานที่ศูนย์ APCD ก็ดีแล้วพอไปเรียนจบมาปุ๊บเนี่ยเขากลับมาแน่นอนทุนรัฐบาลไทยก็ต้องมีการใช้ทุน
ครับ
<laughs> ซึ่งตอนในปัจจุบันก็อยู่ในช่วงของการใช้ทุนอยู่ค่ะแต่ว่าตอนกลับมาใหม่ๆคือบรรจุตามสัญญาเลยก็คือทำงานอยู่ที่สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพท.นะคะตรงนั้นเนี่ยอยู่ประมาณ 7-8 ปีได้นะคะแต่ตรงนั้นก็ happy นะคะก็คือก็ได้ทำงานโอเคว่ามันอาจจะไม่ได้จบตรงซะทีเดียวแต่ว่าก็คิดว่าประสบการณ์ของเราที่ได้เรียนมาอย่างเงี้ยหรือตัวที่ไปเรียนที่ยุโรปมาก็ดีมันก็พอเป็นประโยชน์ในการทำงานก็คือได้รับผิดชอบเรื่องของการดูแล สถานศึกษาเฉพาะความพิการเนี่ยแหละก็จะดูเรื่องหลักสูตรดูเรื่องกิจกรรมแล้วการที่เราจบเมืองนอกมาเขาก็เลยอาศัยงานเพิ่มให้ที่บอกดูแลเรื่องการต่างประเทศด้วยตอนนั้นก็จะดูเรื่องของนโยบายที่มันเกี่ยวกับการศึกษาพิเศษแล้วก็ได้โคกับทางองค์การระหว่างประเทศด้วยอย่างทางยูนิเซฟยูเนสโกอย่างเงี้ยก็คุยกันบ่อยหรือว่าเป็นทาง
ครับ
SEAMEO ที่เป็นคณะรัฐมนตรีว่าด้วยการศึกษาในอาเซียนอย่างเงี้ยค่ะก็ได้มีการพูดคุยกันหารือกันจัดประชุมจัดการอบรมด้วยกันแลกเปลี่ยนบุคลากรร่วมกันอะไรเงี้ยก็จะทำงานในส่วนนั้นค่ะอันนี้ก็จะเป็นช่วงแรกค่ะแล้วก็จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วก็ย้ายมาที่ทำงานปัจจุบันก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเรื่องของคนพิการในภาพรวมทั้งประเทศในทุกมิติด้วยก็เป็นความโชคดีอีกเหมือนกันก็ยังอยู่ในแวดวงอยู่แต่ว่ามันก็จะดูทุกด้านเลยค่ะ
อืม อืม ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วบทบาทของเปิ้ลในเวทีโลกหรือเวทีภูมิภาคหรือว่าการประชุมในลักษณะของความร่วมมือระหว่างประเทศเยอะมากเล่ากี่ชั่วโมงก็ไม่จบแต่จริงๆแล้ว <laughs> จุดเด่นของเปิ้ลคือความสามารถในการประสานความสัมพันธ์การร่วมมือและหลักๆจะเป็นเรื่องของระหว่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ซึ่งวันนี้ทางรายการเราโชคดีมากๆที่ได้เปิ้ลมาพูดคุยกับเราถ้าคุยขึ้นผลงานก็อีกหลายผลงานเลยทีเดียวแต่ผลงานล่าสุดที่วันนี้เราอยากชักชวนให้รับทราบถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ก็คืองานที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในไม่กี่สัปดาห์นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ใกล้ๆนี้เลยค่ะตอนนี้ก็เตรียมพร้อมคิดว่าน่าจะพร้อมมากๆแล้วค่ะค่ะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยครั้งหนึ่งนะคะภายใต้การทำงานที่เปิ้ลไปช่วยเนาะของทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยร่วมกับทางรัฐบาลไทยด้วยแหละนะคะเพราะได้รับการสนับสนุนหลักจากทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงพม.นะคะก็มีการสนับสนุนจากอีกหลายๆหน่วยงานเลยนะคะในการเป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดประชุมสมัชชาสหภาพคนตาบอดโลกภาคพื้นเอเชียและแปซิฟิกนะคะมันคืออะไรก็คือสหภาพตัวนี้แหละที่เรียกเป็นชื่อเล่นๆแล้วกันเนาะชื่อเรียกว่า WBUAP นะคะที่เป็นการรวมตัวกันของคนตาบอดทั่วโลกเลยแต่นี่เฉพาะในภูมิภาคเนาะเพราะเขาก็จะแบ่งหน่วยงานการทำงานของเขาแหละเป็น6ภูมิภาคนะคะประเทศไทยก็อยู่ในของ AP ก็คือเอเชียแปซิฟิกที่เป็นสิทธิ์เป็นเสียงการทำงานการแลกเปลี่ยนความรู้ในเชิงเทคนิคเพื่อผลักดันในเชิงนโยบายระหว่างประเทศนะคะสำหรับคนตาบอดในแต่ละประเทศก็จะมีหน่วยงานหลักแล้วก็มีผู้แทนที่จะเข้ามาร่วมพูดคุยกันในการประชุมหรือว่าสมัชชาครั้งนี้นะคะแล้วนอกเหนือจากนี้ซึ่งจริงๆการประชุมครั้งนี้ถือว่าเป็นการประชุมครั้งที่7ที่8แล้วมั้งของภูมิภาคนะแต่จริงๆเขาจะมีการประชุมระดับโลกที่เวียนมาในทุกๆ4ปีของภูมิภาคเนี่ยก็เหมือนกันทุกๆ4ปีนะคะที่เราจะสลับสับเปลี่ยนกันไปเป็นเจ้าภาพแล้วก็โดยที่ประเทศสมาชิกในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยก็มีประมาณ20กว่าประเทศแล้วก็มีผู้แทนประมาณ150ท่านนะคะที่จะมารวมตัวกันแต่ภายในงานอ่ะมันจะไม่ได้มีแค่การประชุมในตัวเนื้อหาของสมัชชาก็จะมีแบบผลการดำเนินงานในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามีอะไรบ้างมีอัปเดตอะไรบ้างแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของ รายงานประเทศว่าประเทศต่างๆเนี่ยมีผลการดำเนินงานที่เกี่ยวกับคนพิการโดยเฉพาะยิ่งคนตาบอดมีอะไรบ้างตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของวิชาการแล้วก็ในส่วนของอีกอย่างหนึ่งที่มีการเสริมเพิ่มเข้ามาก็คือเราจะมีเรื่องของการเสวนาด้วยซึ่งการประชุมครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 26 เลยเนาะแต่จริงๆมันเปิดวันที่ 27 จนถึง 29 ก็คือ 26 ถึง 29 พฤศจิกายนนะคะที่จังหวัดภูเก็ตโรงแรมดวงจิตรีสอร์ทนะคะตรงหาดป่าตองที่บอกไปมันก็จะมีเรื่องของเสวนาในปีนี้เนี่ยจริงๆหัวข้อธีมหลักมันคือ Connecting Community Information เป็นการเชื่อมโยงระหว่างชุมชนข้อมูลแล้วก็สังคมโดยที่ยกเรื่องของ Smart City ทำไมต้องเป็น Smart City เพราะเรื่องของภูเก็ตเนี่ยมันเป็นเมืองต้นแบบเรื่องของเมืองอัจฉริยะที่ทางรัฐบาลไทยได้โปรโมทอยู่แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆโดยเฉพาะยิ่งที่มันเอื้อต่อคนพิการให้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น เราสามารถไปโชว์เขาได้เราก็เลยยกประเด็นตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ยังมีนอกเหนือจากนั้นเนี่ยด้วยความที่มันเป็นการรวมตัวกันขององค์กรหน่วยงานคนตาบอดมันมีความจำเป็นที่จะต้องมีเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งในองค์กรค่ะก็จะมีเรื่องหัวข้อของการจัดการบริหารองค์กรตรงนี้ก็จะเป็นสัมมนาอีกชุดหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วนอกจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมพิเศษเยอะแยะมากมายเลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการจัดนิทรรศการก็จะมีเรื่องของการออกร้านออกบูธนะคะของทางหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนเป็นหน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวกับคนพิการแล้วก็คนตาบอดโดยเฉพาะนะคะที่จะมาแสดงนิทรรศการตรงนั้นรวมถึงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมมีบูธของทางชุมชนมีอาหารการแต่งกายต่างๆแล้วก็มีบูธที่เป็นเรื่องของการแสดงเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีหลายบูธเหมือนกันที่เอามาแสดงกันเพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีก็ไม่หยุดนิ่งเนาะคนพิการก็ต้องการตรงนั้นเหมือนกันก็จะมีการแสดงของบูธต่างๆเหล่านี้แล้วก็จะมีกิจกรรมพิเศษอื่นๆอีกมากมายเลยอะค่ะในการประชุม4วันนี้มีเวิร์กช็อปด้วยเนาะค่ะมีการแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยค่ะ
อืม ครับน้องเปิ้ลครับกลุ่มบุคคลที่สามารถเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ได้ต้องเป็นกลุ่มบุคคลกลุ่มไหนบ้างครับ
ค่ะแน่นอนกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้แทนคนตาบอดในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนะคะที่เข้าร่วมตลอดจนผู้สังเกตการณ์นะคะถ้าไม่ใช่ผู้แทนก็สามารถมาเข้าร่วมได้นะคะก็คือมารับฟังอัปเดตความรู้ต่างๆนี่แหละที่ได้กล่าวไปนะคะอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของอาสาสมัครพี่น้องชาวภูเก็ตนะคะที่อยู่แถวแถวหาดป่าตองก็ดีหรืออยู่ในเมืองถ้าเกิดต้องการที่จะมาทักทายมาให้กำลังใจหรือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศมารับรู้ว่าพวกเรามีกิจกรรมอะไรบ้างก็ขอเชิญชวนนะคะมารับชมนิทรรศการหรือถ้าไม่ได้อยู่ในพื้นที่เราก็มีถ่ายทอดสดค่ะโดยเฉพาะยิ่งพิธีเปิดซึ่งได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีนะคะว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านวราวุฒินะคะได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดในพิธีด้วยตรงนั้นก็จะมีการถ่ายทอดสดทาง Facebook Fanpage ของทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยค่ะในเช้าของวันที่ 27 พฤศจิกายนก็สามารถรับชมได้พร้อมกันทั่วประเทศค่ะ
อ
ก็คือชื่องานครั้งนี้จะเป็นการประชุมสมัชชาสหภาพคนตาบอดโลกภาคพื้นเอเชียและแปซิฟิกจะจัดที่โรงแรมดวงจิตรีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดภูเก็ตระหว่างวันที่
ใช่
26 ถึงวันที่ 20
9 พฤศจิกายน
9
ครับดังนั้นกิจกรรมก็จะมีหลากหลายอยู่ในงานก็ไม่ว่าจะเป็นการประชุมของผู้แทนคนตาบอดจากองค์กรเครือข่ายของสหภาพคนตาบอดโลกภาคพื้นเอเชียและแปซิฟิกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้สังเกตการณ์นิทรรศการและเรามีเวิร์กช็อปการอบรมเชิงปฏิบัติการเรามีการสัมมนาเรามีการเสวนาเรามีรายงานผลการดำเนินงานของแต่ละประเทศ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วตรงช่วงท้ายก็จะมีเรื่องแถลงการภูเก็ตที่สรุปผลทั้งหลายทั้งปวงจากการพูดคุยกันนะคะว่าเป็นแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดอย่างไรร่วมกันในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกค่ะถือว่าเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันของคนไทยค่ะ
คาดหวังว่าเมื่อพ้นงานนี้ไปแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือจะทำให้เกิดผลลัพธ์จากการทำงานครั้งนี้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะแน่นอนเลยคือต้องเป็นเรื่องของข้อแนะนำหรือว่าเป็นตัวปฏิญญาก็ดีนะที่จะเป็นแนวทางในการพัฒนาเราหวังว่าประเทศสมาชิกนี่แหละจะกลับไปที่ประเทศของตัวเองแล้วก็มีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะผลักดันตัวนี้อาจจะสื่อสารกับภาครัฐหรือภาคเอกชนด้วยกันนะคะอาจจะเป็นยึดแนวทางตามนี้เพื่อที่คุณภาพชีวิตคนตาบอดเนี่ยจะได้ดียิ่งขึ้นไปพร้อมๆกันนะคะนี่อย่างแรกเลยเนาะแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของเครือข่ายค่ะแน่นอนที่เรามาเจอกันก็จากการประชุมอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยจัดการประชุมในลักษณะนี้มาแล้วเนาะไม่ว่าปี 2555 ก็ดีจัดระดับโลกหรือว่าปี 2544 นะก็จัดระดับเอเชียแปซิฟิกแล้วเหมือนกันก็คือความที่เป็นเพื่อนกันการประสานงานติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกันตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะจำเป็น
อืม ครับ
มากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีบริบทบางทีอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าทรัพยากรเราสามารถแบ่งปันกันได้เนี่ยก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีในการที่จะเป็นเพื่อนกันเป็นเครือข่ายแลกเปลี่ยนคอนแทคซึ่งกันและกันอันนี้แน่นอนจะเห็นในการประชุมนี้นะคะหรือแม้กระทั่งอาสาสมัครก็ดีเนาะที่มาช่วยงานกลุ่มตรงนี้ก็เป็นเครือข่ายของเรานะคะหรือตลอดจนชุมชนค่ะการที่เราลงไปภูเก็ตชุมชนป่าตองเนี่ยก็จะเห็นคนตาบอดเดินกันในช่วงอาทิตย์เนี่ยที่จัดงานค่อนข้างเยอะเราก็หวังว่าเขาจะได้มีความตระหนักรู้ว่าคนพิการคนตาบอดก็สามารถใช้ชีวิตได้ก็คือมีกิจกรรมเหมือนกับคนทั่วๆไปเนาะแล้วก็การสร้างสภาพแวดล้อมก็คิดว่าเวลาเขาตระหนักแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะมีการสร้างสภาพแวดล้อมที่มันเอื้อมันก็เอื้ออยู่แล้วแหละในระดับหนึ่งเนาะของภูเก็ตป่าตองแต่ว่าก็คิดว่ามันจะมีการพัฒนายิ่งขึ้นนะคะอันนี้ไม่พูดถึงเรื่องของเม็ดเงินที่มันจะเข้าประเทศเนาะเรื่องของการส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจก็ดีนะคะหรือว่าทางด้านความตื่นตัวคึกคักในชุมชนอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ อืม อือฮึ ครับ การท่องเที่ยว
ใช่การท่องเที่ยวด้วยการเดินทางเนี่ยเขาต้องซื้อไฟล์การจองโรงแรมเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะคะก็เห็นประโยชน์หลายๆด้านด้วยกันค่ะที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปด้วยนะคะก็มองว่ามันเป็นการประชุมเล็กๆหวังว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นและโยงต่อๆไปให้กิจกรรมเหล่านี้มันมีเรื่อยๆอาจจะเป็นสเกลนี้หรือเป็นในระดับประเทศแต่ว่าในระดับชุมชนก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะ
ครับ ผม ครับถ้า อีก2ปีข้างหน้าเราได้เป็นเจ้าภาพอีกดร.เปิ้ลจะเป็นเจ้าภาพไหมครับในฐานะที่ประเทศไทยอยากให้เป็น
อันนี้อาจต้องดูอีกทีนึงอาจจะต้องมีการแบ่งกันไปด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ สุดท้ายอยากให้ฝากสั้นๆเป็นการประชาสัมพันธ์ว่าอยากชักชวนคนไทยอยากชักชวนผู้ฟังให้มีโอกาสหรือมีส่วนร่วมกับการประชุมครั้งนี้อย่างไรดีครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะอย่างรายละเอียดที่ได้เล่าไปนะคะผู้ฟังก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการต้อนรับอย่างที่อยู่ในภูเก็ตเนี่ยดีเลยนะคะก็จะเห็นพวกเราเนี่ยแหละไปเยี่ยมกันตรงนั้นเนาะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือสามารถที่จะติดตามกิจกรรมนะคะในการประชุมครั้งนี้ได้นะคะย้ำอีกทีนะคะผ่านหน้า Facebook Fanpage นะคะลอง search หาเลยก็ได้ค่ะสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะคะก็จะมีรายละเอียดตรงนั้นนะคะหรือว่าเราก็จะมีหน้าที่เป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับการประชุมนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ www.tab.or.th/WBUAP2023 ค่ะเราก็จะมีรายละเอียดแล้วก็มีถึงภาพกิจกรรมต่างๆนะคะที่จะฟีดขึ้นให้ได้รับชมแล้วก็ติดตามกันด้วยสามารถเป็นส่วนหนึ่งเนาะไม่ทางใดทางหนึ่งที่จะมาร่วมเป็นเจ้าภาพของการจัดประชุมในครั้งนี้ได้ค่ะ
ครับและที่ผ่านไปนั้นก็คือเรื่องราวและผลงานของดร.นันทนุช สุวรรณวุฒินะครับวันนี้เรารู้สึกว่าเราเรียนรู้อะไรมากๆเลยจากเรื่องราวทัศนคติแนวคิดและประสบการณ์ของดร.เปิ้ลที่แบ่งปันผ่านรายการของเราเราจะเห็นว่าจากจุดเริ่มต้นที่เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่กลายเป็นคนพิการจนมาถึงจุดนี้เป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆมีความพยายามภาคเพียรต่อสู้แล้วก็มุ่งมั่นปากปั่นในการที่จะพัฒนาทั้งตัวเองและพัฒนาคนรอบๆตัวจนถึงจุดนี้ที่ดร.เปิ้ลกำลังจะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันเปลี่ยนแปลงและพัฒนาโลกต้องใช้คำว่าพัฒนาโลกได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นเรื่องของผลงานที่จะต้องประจักษ์ชัดในฐานะคนไทยและคนพิการในระดับเวทีโลกวันนี้ขอบคุณมากๆครับที่สละเวลามาพูดคุยในรายการของเราครับ
ครับผมและในโอกาสนี้นะครับทางรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเราต้องขอขอบพระคุณดร.นันทนุช สุวรรณวุฒินะครับผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์แล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในรายการของเราวันนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับเป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับคนพิการบ้างนะครับ
ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน
เป็นประจำทุกครั้งนะครับหลังจบจากการสัมภาษณ์แขกรับเชิญในรายการเราจะหยิบข่าวสารคนพิการมาเล่าสู่กันฟังเช่นนี้และวันนี้นะครับรายการของเราได้หยิบข่าวการเปิดช่องทางแจ้งให้สิทธิ์และรับสิทธิ์ของคนพิการมาตรา 35 ปี 2567 ผ่าน e-Service มาเล่าสู่กันฟังนะครับโดยนายสมชัยมรกตศรีวรรณนะครับผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานรักษาราชการแทนอธิบดีกรมการจัดหางานได้เปิดเผยนะครับว่ากรมการจัดหางานเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ให้บริการรับเรื่องการยื่นให้สิทธิ์จากนายจ้างหรือสถานประกอบการและการขอรับสิทธิ์ของคนพิการตามมาตรา 35 ผ่าน 2 ช่องทางนะครับได้แก่จุดให้บริการสำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศในวันเวลาราชการและทางเว็บไซต์ eservice.doe.go.th ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับซึ่งการยื่นสิทธิ์ผ่านระบบ eService จะช่วยให้นายจ้างหรือสถานประกอบการและผู้พิการสามารถแจ้งการให้และรับสิทธิ์ได้อย่างสะดวกรวดเร็วประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพื่อมาติดต่อราชการและยังป้องกันปัญหาการขอรับสิทธิ์ซ้ำซ้อนด้วยระบบการจับคู่นะครับและขอเชิญชวนนายจ้างหรือสถานประกอบการที่ส่งเงินเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการตามมาตรา 34 นะครับเปลี่ยนไปให้สิทธิแก่ผู้พิการหรือผู้ดูแลคนพิการตามมาตรา 35 เพื่อช่วยให้ผู้พิการในพื้นที่ห่างไกลได้ทำงานใกล้บ้านมีอาชีพสร้างรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีได้รับการยอมรับและยกย่องจากสังคมนะครับโดยในปีงบประมาณ 2566 ที่ผ่านมานะครับมีผู้พิการหรือผู้ดูแลคนพิการได้รับสิทธิตามมาตรา 35 จำนวน 15,651 รายแบ่งเป็นผู้พิการรับสิทธิ์ 11,333 รายผู้ดูแลรับสิทธิแทน 4,318 รายจากนายจ้างภาครัฐและเอกชน 2,175 แห่งก่อให้เกิดรายได้จำนวน 1,873,737,720 บาทต่อปีนะครับและยังกล่าวถึงพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการปีพุทธศักราช 2550 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับที่กำหนดให้นายจ้างหรือเจ้าของสถานประกอบการทั้งเอกชนและหน่วยงานของรัฐที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 100 คนขึ้นไปต้องรับผู้พิการที่สามารถทำงานได้เข้าทำงานในอัตราส่วนลูกจ้างที่ไม่ใช่คนพิการ 100 คนต่อผู้พิการ 1 คนนะครับเพื่อประโยชน์ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการซึ่งหากนายจ้างสถานประกอบการหรือหน่วยงานของรัฐไม่ประสงค์จะจ้างงานคนพิการหรือส่งเงินเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการสามารถเลือกให้สิทธิ์ตามมาตรา 35 แทนได้นะครับโดยมูลค่าของสัญญาต้องไม่น้อยกว่า 119,720 บาทต่อปีนะครับซึ่งแบ่งเป็น 7 ประเภทสิทธิ์ได้แก่ 1. นะครับการให้สัมปทาน 2. การจัดสถานที่จำหน่ายสินค้าหรือบริการ 3. จัดจ้างเหมาช่วงงานหรือจ้างเหมาบริการโดยวิธีกรณีพิเศษ 4. ฝึกงาน 5. จัดให้มีอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวก 6. ล่ามภาษามือและ 7 การให้ความช่วยเหลืออื่นใดแก่คนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการซึ่งเปิดรับแจ้งตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึงวันที่ 31 ธันวาคมของแต่ละปีนะครับทางนี้นายจ้างหรือสถานประกอบการที่ต้องการให้สิทธิ์และผู้พิการที่ต้องการขอรับสิทธิ์ตามมาตรา 35 สามารถติดต่อขอรับบริการได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1 ถึงพื้นที่ 10 หรือลงทะเบียนใช้สิทธิ์ผ่านระบบ e-service ของกรมการจัดหางานหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงานนะครับ 1506 กด 2 กรมการจัดหางานหรือสายด่วนกรมการจัดหางานโทร 1694 นะครับขอขอบคุณที่มาของข่าว www.ryt9.com นะครับ ครั้งหน้านะครับรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเราจะนำคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวของบุคคลท่านใดรอติดตามรับฟังได้ในรายการของเรานะครับสำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันได้หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ